เรื่องเล่าจากถิรชัย
เอา ว่าเรื่องเล่าวันนี้ก็สืบเรื่องมาจากเรื่องราวของทายาทไอน์สไตน์
ทายาทไอน์สไต
อ๋อทายาทไอน์สไตน์
น์อันนี้คุ้นๆนะ
เอ่อที่มา เออก็มีผู้สมัครผู้ว่าท่านหนึ่งจะมาพูดกันก็เลยเป็นประเด็นอ่ะ
อืม
เออ
วันนี้ก็เป็นเรื่องเล่านะ
เรื่องเล่าไม่ใช่เรื่องจริงนะ
ของคำคำสอนของไอน์สไตน์
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ใครอยากจะเป็นทายาทของไอน์สไตน์น่ะเป็นได้เลย เป็นได้เลยเป็นได้เลยเพราะว่า
อืม อืม
เพราะว่าคุณอ่านแล้วคุณฟังเรื่องนี้เท่านั้นห้าคน
อืม
ห้าข้อแน่นอนไม่มีใครไม่รู้จักอัลเบิร์ตไอน์สไตน์
อืม
อืมอืม
นักวิทยาศาสตร์ผู้เปลี่ยนโลกเขาค้นพบทฤษฎีสัมพันธภาพ
อืม
และได้ชื่อว่าเป็นคนที่ฉลาดที่สุดในโลก
ครับ
ดังนั้นปรีชาญาณของเขาจึงเป็นเรื่องที่น่าเรียนรู้ เพราะว่าเราทุกคนก็สามารถเป็นทายาทเขาได้
อืม
ทายาทไม่ได้ผูกขาดนะครับ
อ่า
เพียงลองฟัง ห้าข้อตรงนี้ครับท่านผู้ฟังครับ
เราเป็นทายาทได้เลยอืม
หนึ่ง สงสัยอะไรจง อย่าปล่อย ตามมันไป
ถาม
สงสัยอ่า
อืม
ไอน์สไตน์สอนให้เราเดินตามความสงสัย
อ่าฮะ
อืม
เขาบอกด้วยซ้ำว่าตัวเองไม่ได้มีความสามารถพิเศษอะไร แต่ว่าไอน์สไตน์เป็นคนที่หลงไหลในความสงสัยฮะ
อืม
ถ้าพูดภาษาเราก็คือขี้สงสัย
อ๋อ
อืม
เพราะความสงสัยเนี่ยเป็นเชื้อไฟให้เกิดจินตนาการ โดยเฉพาะการสงสัยในสิ่งที่เราเชื่อมาตั้งแต่ต้น บางทีเราเชื่ออะไรมาตั้งแต่ต้นแล้วเรายังสงสัยความสงสัยนี่มันจะ นำไปสู่การค้นพบเหมือนกัน
อืม
เขาบอกว่าจงอย่าหยุดสงสัย จงอย่าหยุดสงสัยก็คือ จงเป็นคนขี้สงสัย
อืม
อืม
แต่ว่าอย่าไปทำให้ น่าเบื่อก็แล้วกันไอ้ความขี้สงสัยของเรา
เออ เออเออ
เออสอง ความอดทนนั้นมีมูลค่าสูงมาก ไอน์สไตน์ก็บอกว่าเขาไม่ได้ฉลาดอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เขามีคือความอดทนครับท่านผู้ฟัง
อืมฮึอืมฮึ
อืม
อยู่กับปัญหา อยู่กับมันให้นานมากพออย่างน้อยก็นานกว่าคนทั่วๆไป
อืม
เออเอาสิอาจมีฝันอาจอยากทำนู่นทำนี่แต่เมื่อพบปัญหาบางทีล้าโรย แต่ไอน์สไตน์ไม่เป็นอย่างนั้นครับ เขาอดทนอยู่กับมัน อาจเพราะว่าเขาขับเคลื่อนด้วยความสงสัยมาก่อน
อืม
เออมันอาจจะเชื่อมโยงจากข้อแรกก็ได้ สงสัยแล้วก็อดทนกับมัน สามอยู่กับปัจจุบันนะ
อืม
เรื่องนี้สำคัญมากไอน์สไตน์บอกว่าใครก็ตามที่กำลังขับรถไปพร้อมกับจูบสาวไปด้วย
ครับ อืม
แปลว่าไม่ได้ให้ความสนใจกับจูบนั้นอย่างที่จูบควรจะได้รับ
อืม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 
นี่
เออจริงเขาจริงเขาไหมล่ะ
แหม เออเออเออโอ้โห
จริงจริงจริง
เออเขาหมายความว่าไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม
อืม
เราจะต้องอยู่กับมันฮะ
อืม
คุณจะมาขับรถไปด้วยจูบไปด้วยมันก็ไม่ใช่สิ จูบก็จูบขับรถก็
อ่า
ขับรถก็ขับรถ
ขับรถถูกไหม
เออ
บางอย่างทำพร้อมกันไม่ดี
เออเพราะฉะนั้น เขา
อื
อืม
บอกว่าอยู่กับปัจจุบันนะ
ม อ่า
อืม
ถ้าคุณคิดจะทำอะไรก็ต้องทำอันนั้นละทำมันซะ ไม่ใช่ว่า จับปลาสองมือจูบก็จะจูบขับรถก็จะขับรถมันไม่ใช่ความจริงผมอยากจะเปรียบเทียบอย่างอื่น
ฮะ
แต่ว่าเอามาต้นฉบับเป็นอย่างนี้ก็ว่าจูบก็จูบที่จะไปทำอย่างอื่นด้วยทำไมแล้วก็จูบก็จูบสิ
อืม
จูบก็จูบสิอันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องขับรถแล้วนะ จูบก็จูบก็จูบที่มืออย่าซนอะไรทำนองนี้สมมติ อยู่กับประตู
เขาระหว่างทางไปไหนเขาอ
เออุ่
นเครื่องอืม
เออ ที่ ทำผิดบ่อยๆฮะ
ผิดบ่อย
ทำผิดบ่อย
หลายคนแปลกใจที่ไอน์สไตน์สอนให้ทำผิดบ่อยๆเพราะว่าคนที่ไม่เคยทำอะไรผิดเลยคือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลย
ๆอืมผิดเป็นครูนะฮะ
ๆโอ้ยแต่แต่ถ้าบ่อยมากก็ไม่ดีนะอืม
และการ และการไม่กลัวที่จะผิดนี่แปลว่าเรากล้าทำสิ่งต่างๆและนั่นอาจนำไปสู่
อืม
คุณค่าและชัยชนะในท้ายสุด
อืม
อืม
คือไอ้มากไปนะมันไม่มีไม่ดีอยู่แล้วล่ะ
อืม
อืม
แต่อันนี้เขาพยายามจะเตือนว่าอย่ากลัวที่จะทำอะไรแล้วมันผิด
อืม อื
มาคือมันจะบางครั้งมันต้องลองผิดลองถูก
ม เออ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 
ถ้าคุณกลัวไม่นั่นปุ๊บคุณก็เท่ากับคนไม่ทำอะไรเลยคือคนไม่ผิดแต่คุณก็แสดงว่าคุณก็ใช้ไม่ได้เพราะคุณไม่เคยทำอะไรเลย
ใช่ อืม นั่น
อืม
แล้วเดี๋ยวนี้คนไม่ทำอะไรเลยก็ก็ทำอะไรเป็นใหญ่เป็นโตกันก็เยอะเพราะไม่ได้ทำอะไรเลย
อื ม
ถึงเวลาก็ไม่ไม่เคยถูกตั้งกรรมการสอบสวนอะไรสักอย่างเพราะว่า
เขาเป็นประเภทคุณธรรมให้
เออ
เออ
คนอื่นท
เพราะกูเพราะกูไม่
เออ
ำ
ทำอะไรเลยก็มีเหมือนกันนะครับสุดท้ายความรู้มาจากประสบการณ์ฮะ
<laughs> คุณธรรมไง
อืม
ข้อมูลที่เราได้รับมาจากแหล่งอื่นยังไม่ใช่สิ่งที่ไอน์สไตน์เรียกว่าความรู้ มันไม่ใช่การท่องจำ แต่ความรู้คือสิ่งได้มาจากการลงมือ
อืม
การลงมือทำจริงๆ ของเราเนี่ยมันก็คือได้มาจากประสบการณ์ที่มีคนบอกเรา แต่ว่ามาจากการประสบพบเจอเรื่องเรื่องนั้นมาด้วยตัวเองมันไม่ใช่อ่านตำราแล้วมาทำไง เพราะฉะนั้นความรู้มันก็มาจากประสบการณ์ด้วย เราจะพูดกันอยู่เสมอเสมอบางทีเวลามีปัญหาคุณไปเปิดตำราที่เรียนมามันไม่มีวิธีแก้นะ
อืมฮึ
ประสบการณ์เท่านั้น ครับนี่ก็คือห้าข้อที่คุณจะเป็นทายาทไอน์สไตน์ได้อย่างสบายๆเลยครับ
อื
ได้อย่าง
ม
สบายๆเลยนะครับก็หวังว่าทุกคนคงจะมีหลายๆข้อที่ตรงกับบุคลิกของตัวท่านเองท่านก็เพิ่มข้อที่ไม่มีทำให้ครบแล้วท่านก็จะเป็นคนที่มีเชื้อของคนที่เฉลียวฉลาดที่สุดในโลกแล้วก็ประสบความสำเร็จ
เรื่องเล่าจากถิรชัย